โอ้โหร้อยโทเค็นเลยเหรอเอาเรื่องแล้วก็มีชุดเก่าคุณผู้ชมนี่ครับ ชุดทาซานนะผู้ชมแต่ว่าผมมีทาซานหญิงแล้วชุด
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลเจ้าสวัสดีเด็กโทรเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมนะผู้ชมครับกิจกรรมใหม่มีกางเกงยากุซ่ามาแล้วผู้ชมครับก็ผมจะมาสุ่มนะผู้ชมมาให้ดูนะผู้ชมว่าจะได้หรือเปล่านะผู้ชมก็ไปดูกิจกรรมกันเลย พอดีว่าเมื่อคืนเที่ยงคืนพี่หลับนะครับพี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิป โอเคกล่องสุ่มยากุซ่าผู้ชมออกล่าโทแมปผู้ชมครับนี่ครับกล่องละยี่สิบห้าเพชรมีชุดมาเฟียแล้วก็มีชุดยากุซ่าผู้ชมแต่หลักๆคนอยากได้กางเกงป่ะแต่ผมว่าเสื้อก็สวยเนี่ย สำหรับชุดยากุซ่าผู้ชมครับ อ่าหลักๆคนอยากได้กางเกงครับแล้วก็มีชุดสูทด้วยแล้วก็มีโทเค็นวัวกระทิงผู้ชมครับเอาไปแลกผู้ชมครับก็คือนี่ โอ้โหร้อยโทเค็นเลยเหรอเอาเรื่องแล้วก็มีชุดเก่าผู้ชมนี่ครับ ชุดทาซานผู้ชมแต่ว่าผมมีทาซานหญิงแล้วชุดทาซานทรายเมื่อก่อนมันให้แลกนะ ตอนนี้ถ้าเกิดมีมาให้สุ่มนี้ผมว่าเขาน่าจะเอาออกจากที่แรกแล้วมั้ง อ้าวผมมีแล้ว ผมมีแล้วนี่ ทำไมตรงนี้มันขึ้นว่าไม่มีผู้ชมอ๋อหัวแน่เลย แสดงว่าผมยังไม่แลกหัวใช่ไหมผมเลยไม่มี นี่ผู้ชมผมยังไม่แลกหัวจริงด้วยผมเลยไม่มีโอเค ผมมีหมดครับผู้ชมจบ โอเคมีหมดแล้วผู้ชมครับสำหรับชุดทาซานนะผู้ชมครับ จบปะ เราก็จะมาลุ้นชุดยากุซ่าผู้ชมไม่รู้ว่าจะออกไหมผู้ชมครับแต่คิดว่าไม่น่าออกผู้ชม จัดไปสักสองกล่องที่เบาๆผู้ชมจังหวะนี้อือหือโทเค็นออกอย่างเดียวเลยเหรอ อีกสองกล่อง อือหือโทเค็นอย่างเดียว ชุดไม่ออกเลย ได้แต่โทเค็นผู้ชมได้โทเค็นมาเจ็ดอันนะครับ แลกอะไรไม่ได้นอกจากชิ้นส่วนความจำเลยเพราะว่าตอนแรกชุดต้องใช้ร้อยโทเค็นผู้ชมแต่ผมไม่แลกชุดดีกว่าผมแลกเป็น ชิ้นส่วนความจำเก็บไว้แล้วกันผู้ชมครับเอาไว้อัพตัวอื่นได้ โอเค ก็กิจกรรมนี้ผู้ชมจะอยู่จนถึงวันที่เอ่อ กิจกรรมนี้นะผู้ชมครับจะอยู่จนถึงวันที่เดี๋ยวนึงขอดูก่อน อยู่ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบสามนะครับกิจกรรมมาสิบวันเลยเนี่ยโอ้โหกิจกรรมมานานมากผู้ชมครับก็คือวันที่สามถึงวันที่สิบสามผู้ชมสามารถมาลุ้นกันได้ใครที่อยากเป็นเจ้าของกางเกงยากุซ่าหรือว่าชุดยากุซ่าผู้ชมครับก็สามารถที่จะส่งกันได้นะผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคแล้วก็ เมื่อก่อนมันก็เป็นกางเกงที่ฮิตมากผู้ชมยากุซ่าเนี่ยเห็นคนนิยมใส่นะ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ฮิตปีกนกกันผู้ชมเพราะว่าคนก็ใส่ปีกนกกันเยอะเหมือนกันเมื่อก่อนผมก็ฮิตปีกนกแต่ตอนนี้ผมจะใส่กางเกงนี้ผู้ชมครับนี่คือสูทสีเงินนะผู้ชมครับกับเสื้อตัวนี้ผู้ชมนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาฮิตตัวนี้แทนผู้ชมครับต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้ใส่แบบว่าเอ้ยพวกกางเกงปีกนกหรืออะไรแล้วผู้ชม อะไร อืมนั่นแหละ
มีมีหัวกระต่ายน้อยด้วย
เพราะว่า หลังๆมันมีนี่
นั่นคือกระดูกวิญญาณ
ไอ ใช่กระดูกวิญญาณแมงมุมใช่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 
บนหัวใช่ไหม
นั่นแหละครับมันก็เหมือนหนังที่ผมดูคุณผู้ชมผมก็เลยว่ามาเฮียใส่คุณผู้ชมส่วนกิจกรรมสายฟรีก็ เก็บโทเค็นคุณผู้ชมไว้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะมาให้แลกคุณผู้ชมผมก็พยายามเข้าเก็บอยู่ผมไม่เล่นนะช่วงนี้ผมเล่นเวลาตาสองตาคุณผู้ชมขี้เกียจเล่นนะครับ ว่างๆผมจะเข้ามาเล่นใหม่คุณผู้ชมก็ว่า ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็รอแป๊บนึงคุณผู้ชมครับสั่งตัวสำรองไฟแล้วน่าจะได้วันนี้ไม่แน่ว่าเย็นนี้พี่อาจจะ stream คุณผู้ชมที่ช่องสองคุณผู้ชมคือช่อง pjtpe สองนั่นเองใครที่อยากเล่นใน stream กับพี่ก็อย่าลืมคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเมื่อวานผมลืม login เลยเนี่ย ว่าแต่มาเช็คสมาชิกที่ยังเหลือรอดอยู่หน่อยคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเช็คสมาชิกก่อน ตอนนั้นคนที่หายไปสองวันยังอยู่ไหม เอ๊ะไอ้นี่ ก็ยังหายสองวันเท่าเดิมแสดงว่าเข้ามาอยู่คุณผู้ชมครับ เข้ามาเส้นยาแดงผ่าแปดเลยคุณผู้ชม โอเค แรงถึงกดแคนผมคือ rank diamond หนึ่งขึ้นไปถึงจะรับนะคุณผู้ชมครับถ้าต่ำกว่า diamond หนึ่งผมไม่รับนะครับตามนั้นเข้าใจตรงกันโอเคไม่มีแล้วคุณผู้ชมไปดีกว่า วันนี้เอ้ย เพชร มาจากไหนวะเพชร ร้อยเพชรอ๋อเมื่อกี้ผมส่งไปแค่นั้นนี่หว่า โอเคคุณผู้ชมครับก่อนว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมไปละฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ